อร่อยเลิศ อร่อยเลิศกับคุณหรีดแนะนำนะคะใครชื่นชอบหม้อไฟชาบูต้องเว้งโอชาร้านอยู่ติดกับทางคู่ขนานถนนนครอินทร์ใกล้วงเวียนพระรามห้านนทบุรีทำซุปของเขาเลิศมากไม่ว่าจะเป็นเซตหมูหรือเซตเนื้อนะคะเว้งโอชาอร่อยเลิศมาคุยกับเจ้าของร้านและเจ้าของสูตรค่ะคุณจิรวรรณวัฒนาพันธ์จอยสวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เห็นเต็มโต๊ะนี่และน้ำหอมมากเอ้าเล่าความเด่นพิเศษเว้งโอชาสิจ๊ะ
ร้านเว้งโอชาของเราเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวเนื้อค่ะ สูตรของเราก็จะเน้นน้ำซุปแล้วก็เนื้อที่มีคุณภาพ เมนูแรกเป็นหม้อไฟชาบูเนื้อค่ะ ซุปเราจะเคี่ยวด้วยกระดูกสองส่วน มีทั้งกระดูกสันหลังแล้วก็กระดูกข้อวัว ใช้เวลาเคี่ยวประมาณห้าชั่วโมง ก็จะมีสมุนไพรด้วย รวมทั้งเนื้อและก็เครื่องในที่ตุ๋นเป็นเวลากว่าห้าชั่วโมงค่ะ ส่วนเครื่องในก็จะมีไส้ม้าม เอ็นแก้วปอด ขอบกระด้งค่ะ แล้วก็จะมีเนื้อพื้นท้อง เนื้อน่องลาย เนื้อซี่โครงค่ะ เนื้อสดก็จะเป็นตัวบิสเกต
นอกจากชาบูเนื้อแล้วเรามาทะเลจีนใต้กันบ้างสิ
อันนี้ก็จะใช้กระดูกหมูกับกระดูกไก่เคี่ยวใช้ไฟแรงเป็นเวลาประมาณสามชั่วโมง แล้วก็จะมีสมุนไพรไทยบวกกับปลาแห้งญี่ปุ่นนิดหน่อย ในชุดทะเลจีนใต้ของเราก็จะมีแมงกะพรุน ปลาหมึกกรอบ ลูกชิ้น ปลาภูเก็ต ปลาหมึก ฟองเต้าหู้ เนื้อปลากระพงค่ะ กุ้งกรอบ มีไข่นกกระทา แล้วก็ใช้เป็นเส้นหมี่เซียนค่ะ คล้ายกับขนมจีน ความพิเศษของมันคือไม่อืด ถึงแม้จะอยู่ในน้ำซุปเป็นเวลานาน สำหรับใครที่ชอบทานเผ็ด เรามีตัวพริกน้ำมันค่ะ ตรงนี้ร้านก็ทำเองเหมือนกันค่ะ
นี่คือส่วนของชาบูอ่ะข้าวราดหน่อยสิจ๊ะ
ข้าวหน้าเนื้อเราจะเอาข้าวเนี่ยไปผัดกับน้ำมันเนื้อจนหอม ส่วนตัวเนื้อเราจะเป็น Black Angus ออสเตรเลีย เป็นเนื้อพิคานย่าค่ะ ทางร้านจะย่างความสุกเดียวคือ medium rare ค่ะ โรยด้วยกระเทียมทอด ทานคู่กันแล้วจะเข้ากันได้ดีมากค่ะ
ไปต่อค่ะ
ข้าวแกงกะหรี่ไข่ข้นค่ะ น้ำแกงกะหรี่เราออกไปแนวข้นๆแบบญี่ปุ่นค่ะ จะเผ็ดนิดๆ เนื้อเราจะใช้ส่วนเดียวเป็นเนื้อน่องลาย เอาไปตุ๋นก็ประมาณสองชั่วโมง เปื่อยแต่ก็ไม่ได้เปื่อยมาก ยังมี texture ให้เคี้ยวอยู่ แล้วก็ไข่ข้นพอทานคู่กันแล้วเนี่ยมันเข้ากันได้ดีมาก
อันนี้สูตรญี่ปุ่นเลยไหม
เป็นญี่ปุ่นไทยค่ะ ลูกครึ่ง
ญี่ปุ่นไทยลูกครึ่งนะจ๊ะแล้วก็มาข้าวกะเพราเนื้อแดดเดียวเป็นไงคะเลิศยังไง
เนื้อแดดเดียวของเราเนื้อจะนุ่มค่ะไม่เหนียว จะเป็นซอสสูตรเฉพาะของร้าน แล้วก็ใช้พริกแห้ง ผัดแบบแห้งๆ เพื่อให้ซอสซึมเข้าไปในตัวเนื้อค่ะ
เครื่องดื่มอะไรจ๊ะ
ก็จะมีน้ำดื่มสมุนไพรก็มีเก๊กฮวยกับอัญชันมะนาวค่ะ
คุณจะมามื้อไหนที่นี่ตอบโจทย์ได้หมดเพราะนี่เป็นสูตรลับเฉพาะของเว้งโอชานี่การันตีเว้งโอชาเป็นอร่อยเลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านเว้งโอชา ตั้งอยู่ที่จังหวัดนนทบุรี ร้านอยู่ติดถนน ทางคู่ขนานถนนนครอินทร์ใกล้วงเวียนพระรามห้า และสำหรับเมนูอร่อยเลิศต้องกินกับร้านเว้งโอชา คือเมนูนี้เลยครับ
อร่อยเลิศกับผลิตรี่เมชืออีติ้งย่าผิงฉังสวัสดีนะคะ